แม่จ้า สาวร้อยเอ็ดส่งเสียงวอนมาขออย่าเพิ่งลืมเมื่อวันจากกัน
ไปที่ไหนถ้าเจอได้สองร้อย
ถ้าผมเห็นสติ๊กเกอร์ผมผมจะแจกค่าน้ำมันให้
ใช่ นี่แหละครับนี่แหละ นี่แหละ ถ้าไปเห็นที่ไหน
สองผมมีมันจะเป็น
เจออาจารย์เนาะ
ก็ต้องรีบติดแล้ว
ซีซีแทน
ติดเลยครับ ติดเลยติดเลย ถ้าไปเจอที่ไหนสองร้อยทันที
ไหนโชว์ เอฟ ซี หน่อยค่ะ นะคะ ใครมาตำหนักนะคะ ก็ถ้าบูชาวัตถุมงคลเนาะอันนี้แจกฟรีใช่ไหมคะอาจารย์ แจกฟรีนะคะ
สี่สองผมมี
อ้าวนั่นฮะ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 จับรางวัลจับลอตเตอรี่จับลอตเตอรี่
จับลอตเตอรี่ให้
ได้ตัวไหนครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
คุณพี่นะคะ จะได้เนาะ
อายุพี่น้อย
สี่สี่ กับสี่หก
คืออยากได้สี่สองแต่ว่าเราน่าจะเหมือนงวดนั้นสี่สองตัวเขาจะ
สี่สี่กับสี่หกนะคะท่านผู้ชม
สี่สองตัวสี่สี่อืม
เป็นสี่สี่ อ่า จำได้ไหมงวดนั้นออกอะไรสี่สี่สร้างอ่าที่ผมให้สี่สองอ่ะ อ่า
ผมอยู่ไหมเนี่ย
ก็สี่สี่หกบนสี่สี่ล่างพี่อ๋อยังไม่มา
โอ้ ยังไม่มายังไม่มาต้องเจ๊ตังนี่
อ่า
ค่ะ วันนั้น
ฮะ
อาแบบเสือยุเสือเอ็นคือเนาะเอ็นแดงเขามีอยู่
มาจากไหนครับนี่คุณแม่
ร้อยเอ็ดค่ะ
ไอ้จำได้
จากร้อยเอ็ดจากร้อยเอ็ด
อำเภอธวัชบุรีตำบลเมือง
อืมอ้าวนะครับขอให้มันหมาด้วยครับงวดนี้เด้ออาจารย์จับให้เด้อครับนี่เด้อนี่
เฮงรวยๆค่ะโอเค
ค่ะสาธุค่ะ
อ่าสองชุดใหญ่ๆ
ค่ะ สาธุสาธุ
พอดีที่มาหา
ที่อยากได้คือสี่สอง
อยากจะเป็นการส่วนตัวก็คือ
สี่สองตัวก็ได้ครับ
อาจารย์ที่สอนรำมาเสียแล้ว
อื
แต่อยากมาให้อาจารย์เป็นอาจารย์เป็นลูกศิษย์
ม อ๋อได้ครับ
ให้อาจารย์ทำให้
อืม
คือคือคือหมอลำทุกคนเขาเปลี่ยนฉายาจากป่าไฟหมดเพราะอาจารย์เสียแล้วแต่หนูว่าอาจารย์
ครับ อืม
เสียยังไงก็อยู่ในใจหนูก็เลยเอาไว้ตรงนั้นหนูก็เลยอยากให้อาจารย์
ครับ อืม ครับ
รับหนูเป็นลูกศิษย์
ครับได้ครับได้
ในด้านหมอลำ
อืม
ได้ได้ครับ
ถ้าอาจารย์มีอะไร
เมื่อวานไผ่มาลอง พี่หมอลำก็มาเนี่ยเมื่อวานพี่ออได้ถ่ายไหม
ครับ ใช่อยู่
แล้วก็มาร้องเพลงให้ฟัง
ถ้าอาจารย์จะมีอะไรให้หนูช่วยเวลา
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหา
ผู้นั้นบอก
ครับ
ถูกหวย
อ๋อ
ครับ
หนูก็มาช่วย
จ้ะ
อืม
ครับ อืม
ฝากตัวเป็นศิษย์
หนู ค่ะหนูมีแดนเซอร์มีรถหงรถแห่อะไรเป็น
จะมาฝากตัวเป็นศิษย์
อ๋อมีครบหมดเลย
ของตัวเองหมด
อืมเอางวดนี้เลยไหมงวดวันที่สี่นี่จัดเลยไหมครับ
นั่นเลขเข้า
ได้ค่ะ มีชื่อหมอลำอยู่ข้า
เลขเลขนั่นกัน
<laughs> จัดเลยไหมครับ
งหลังค่ะ
เนี่ย
รัตนะ
รัตนาพร
ครับเอาผม
รัตนา
ปาก
บอกให้ถ่าย
พรปาก
โพ
ทุกช่องเลยมีแต่
โพ
หก
ช่องใหญ่
อืม
ห้า
นะนี่
เฮ้ย
บนเลยบนเลยครับ
หกห้า
หกห้าอีกแล้ว
เข้าก็หมอลำมาลำ
หกห้าด้วยนะคะใส่เสื้อหกห้ามาด้วยนะคะ
ฟาดมวนมวน
อ๋อเป็นคณะหมอรำ
ลอตเตอรี่นะ แต่แล้วถูก
มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์
นี่นะ
ค่ะ
จัดได้เนาะวันที่สี่นี้ครับเนาะพี่เนาะ
เนี่ยถ้าถูกไป
อ่า นะครับนะครับ
เดี๋ยวจะได้มวนๆกันเนาะค่ะเนาะ
แต่แกเล่น ข้างใต้เนี่ยเยอะเหมือนกันผมฟังโห
นะ
ถ้าออกก็ปลื้มเหมือนกัน
อืม
เล่นเหมือนยายเลยยายที่อายุเก้าห้า
งวด
ครับ
ปี
งวดที่แล้วถ้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอาจารย์มาถูกตัวละหกพันถ้ามา
งวดเก้าหนึ่ง
ถ้ามาเจ็ด
มันไม่ซื้อ
โอ้ถ้ามาเลขเจาะ
งวดที่ออกเก้าหนึ่งแกไปหนักเก้าแปด
ตัวละหกพัน โอ้
งวดนั้นแต่งวดนั้นผมชอบเก้าหนึ่งนะผมชอบมาก
เนาะ
แต่งวดงวดไหนนะที่อาจารย์ให้เลขทูป ไปสองสี่หนึ่งหรือว่าหนึ่งสี่สอง
อ๋อมัน
งวด
ตอนนั้น
ย้อนหลังครับ
นู่นงวด
ใช่แต่หนูตัดเอาเฉพาะหนึ่งสี่เน้นซื้อข้างบนอย่างเดียวสองพันแปดอย่างล่าง
งวดศูนย์เนี่ย งวดศูนย์งวดศูนย์
ออกล่าง
สองร้อย
อื
ไปได้สองร้อย
ม โอ้ก่อนเก่งเลยนะ
อ่ะยินดีด้วยเลยครับเด้อได้ลูกศิษย์เป็น
อ่ะอันนี้ค่าเสื้อนะครับเด้อเดี๋ยวรอเสือกันเด้อครับนี่ครับมีใบเสร็จนะ
ยังไงเสือมาแล้ว
เอ็มมันบ่
เอ็ม
เอาเอาสีใดครับพี่
สองสีเลยแหล้วเนาะ
บูชาเสื้อนะคะท่านผู้ชม
รอเสือสีหนึ่ง จะเอาแดงหรือส้มครับ
จอยอยากได้สอง
เอา แล้วเอาเลยเอาส่ง
เอาไม่คุ้ยมานะ
อันนี้ค่าลอตเตอรี่
มาสีชาตินี่คือคือเป็นตัวที่ต่อหรือสุดาวิเมตตันตมหาลาโภปโยนะครับอะไรนี่ครับ
เก้าสี่หนึ่ง
เดี๋ยวก่อนกันเด้อ
แต่มันมัน
มันหมานเฮงๆรวยๆนะคะ
ได้ตัวไหนได้ตัวไหน ได้สี่สองตัว
เราจะเปิดโชคให้เด้อบาท
สี่สี่
ได้สี่สี่กับ
สี่สี่กับสี่หกอายุพี่น้อย
สี่หก
สี่หกสี่สี่
เป็นตัวที่ผมหมายปองครับผม
เอกแต่เป็น
ครับ
จะไม่พูดลงอยู่แล้ว
ตัวนี้เป็นตัวในใจ
<laughs>
<laughs>
ตัวนี้เป็นตัวในใจหนูอยู่แล้วที่หนูมา
สังเกตดูนะคะ
สี่สี่
อาจารย์จะชอบพูดเลขตัวนี้นะคะท่านผู้ชม
อาจารย์แต่ว่าของหนูจะเป็น สี่สี่หนึ่งแต่อาจารย์จับให้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่
หนึ่ง หนึ่ง
แต่ในใจหนูมาหนูหนูอยากได้สี่สี่หนึ่ง
สี่สี่ อ
อืม
แต่อาจารย์จับให้ตรงกับในใจ
ืม
ตัวกลับ
ที่หนู
ครับ
แต่มันเป็นตัวกลับ
จับตรงกับในใจเลยบอกค่ะ
เลขชุดมาพรุ่งนี้บอก
ผมบอกขายเสร็จแล้ว
พวกแก๊ง
อืมไม่ใช่เลขชุด
แก๊งที่หนึ่งน่าจะพรุ่งนี้หรือเปล่า
อืม
มืออื่นมือมือ
เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดอันนี้มาเลยนะ
บ่เสียมืออื่นเพิ่นเอาไป
เอาไป ติตติตาปริทังปนันตุทักขิกาเมจะรูเปกิริสิขะละตะเตจัตตะลิเควิมาเนวีเประเทตกาเมตลุวนะกาเนเกหะวัตุมิเกเตภุมมาจายันตุเทวาชลทละวิสเมยกะคันธปนาคาอิทันตาสันเกยังมุนิวระวัจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนะกาโรยมหันตาธัมมัสสวนะกาโรยมหันตาธัมมัสสวนะกาโรยมหันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สหัสเมโสเทเวนโตทิปะจักขุงวิโสรายิเมตันตะมหาราโภโยนะคะขันธวุตัง นะมะสวิมาจิสุภาพแข็งแรงนำด้วยเป็นเศรษฐีแห่งนี้ที่เสียงดังใจ สหัสเมโสเทเวนโตทิปะจักขุงวิโสรายิเมตันตะมหาราโภโยนะคะขันธวุตังนะมะสวิมาจิสุภาพแข็งแรงนำด้วยเป็นเศรษฐีเด้อสาธุสาธุ
สาธุเราคำมา
ก็ทางล่างนะคะ
ฝากตัวเป็นลูกศิษย์
เป็นลูกศิษย์
ครับมี
นี่เป็นลูกศิษย์แล้วใช่ไหมครับนี่
แล้วนะครับมี
ท่านผู้ชม
ตอนนี้เป็นแล้วใช่ไหมครับอ่า
ครูแล้วเวลาไปรำก็ขึ้นครูมาได้ครูใหญ่มาก
เป็นลูกศิษย์ได้แล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวอาจารย์ก็ช่วยเอิญมานี่ละวันที่
สี่
เห็นเลขก็พอกันเนาะ
สาม
สี่สี่
สามสิบในเลขออกหมอลำได้บาทนี้นะคะเนาะ
เป็นหมอรำ อยู่ร้อยเอ็ดเนาะมีมี
มีครบเครื่องเลยนะคะเนาะ
ทุกอย่าง
มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างเลยนะคะ
มีหางเครื่องไหมครับ
มี
มีนะถ้าถ้าไม่มีก็ผม ได้เด้อ
มา ช่วงนี้เป็นหางเครื่องอาจารย์บ่อย ยูทูบเบอร์ผม
นี่นะคะ
กัดอยู่กับแม่
ดอกรักดวงมาลาด้วย
โอ้แน่นอน
ดอกรักลงมาลาโอ้สังกัดเดียวด้วย
ไม่บอก
อ้าว
อืม อ่ะขอบคุณครับ
นึกว่าจะให้เอาสักก่อน
เอาลองดูลองดู
นี่พี่ขอหน่อย
เป็นบอลำเป็นลำเป็นลำ
ค่ะไหนๆก็เป็นลูกศิษย์แล้วเปิดตัวให้อาจารย์
เอาลำให้ลำถวายองค์ปู่ไปเลยในตัวเอา
แอดมินฟังหน่อย
ลำสด
ลูกรถนะคะเนาะ
ถวายลำองค์ปู่ไปเลยเอาเพลงไหมครับ
ไม่ค่ะเอาเป็นตอนเปิดตัว
ตอนเปิดตัว
รัตนพรวอนเพลงมิรักทั่วถิ่น ฝากเพลงส่งเสียง
ขออนุญาตใกล้ไม่ได้ยิน
โบยบิน สู่อ้อมใจน้องที่ทั่วแดน กลับมาอีกครั้ง ยังหวังน้ำใจ จากแฟน แฟนที่ ที่มีเนื้อแน่นน้ำใจจากแฟนยังจำไม่คลาย ส่งเสียงตำสายบอกเอ้ยอายให้เชียร์เหมือนก่อน เสียงนี้จากรัตนพรก่อนขึ้นเวทีขอบคุณมา ลัย หลายปีพ้นผ่าน ขอนำผลงานมอบสู่ดวงใจ วันนี้นำผลงานใหม่ฝากแฟนหญิงไทยช่วยเชียร์อีกครั้ง ชื่อยังบ่ดังหากเสียงบ่ดีติชมบ้างนะ ท่านเคยเมตตา มอบให้หนู ไม่ลืมบุญ คุณ อยู่หน้าเวที แฟนเคยให้มาไล่หอมคุณ ซึ่งใจ ที่ท่านการุณหนูขอเทิดทูนไม่ลืมเวลา รัตนพร ขอบคุณมีเพียงใจ และกาย ทั่วถิ่นแดนไทย ยังมีแรงใจให้ เสมอมา ขอบคุณอีกครั้งเอื้อยอายที่คอยเมตตา สาวร้อยเอ็ดส่งเสียงวอนมาขออย่าเพิ่งลืมเมื่อวัน จากไกล
โอ้สุดยอดเอาตบมือให้หน่อย
พี่ฝากเบอร์โทรเลยค่ะ
ฝากเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด หก หก แปด ค่ะ รัตนพรปากไฟ
ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอับคุณค่
บ
ฝากตัวเป็นลูกศิษ
นะครับ
ะ
ย์อาจารย์น็อตตี้
วันที่สี่เจอกันนะครับด้วยพี่วันที่สี่เจอกัน
ค่ะวันที่ ค่ะ